สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตความปัง TOP 5 วงเกิร์ลกรุ๊ป K-pop ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเกาหลี กลับมาอีกครั้งค่ะสำหรับการจัดอันดับประจำเดือนสิงหาคมจาก Big Data ของ The Korean Business Research Institute ที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องในปี 2020 ล่าสุดการจัดอันดับในหมวดของเกิร์ลกรุ๊ป K-pop ก็ถูกประกาศออกมาแล้วในช่วงเช้าของวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งการจัดอันดับนี้ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์ข้อความของการมีส่วนร่วมของผู้บริโภค การครอบคลุมของสื่อ ปฏิกิริยาตอบรับ และดัชนีชุมชนจำนวนมาก โดยใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ ตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคมถึง 8 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่ง TOP 5 ประจำเดือนนี้จะมีวงไหนบ้างมาชมไปพร้อมๆกันเลย มาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 Mamamoo อันดับที่ 4 Oh My Girl G-IDLE ได้มาอยู่ในอันดับที่ 3 กับคะแนนความนิยมทั้งหมด 4,763,242 คะแนน Red Velvet ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 2 ของเดือนนี้ กับคะแนนความนิยมทั้งหมด 5,597,781 คะแนน และสุดท้ายอันดับที่ 1 ในหมวดของวงเกิร์ลกรุ๊ป K-pop เดือนสิงหาคมปี 2020 ได้แก่ BLACKPINK ด้วยคะแนนนิยมรวมทั้งหมด 9,922,928 จุด จากคีย์เวิร์ดที่ถูกพูดถึงร่วมกับชื่อของวง BLACKPINK ครบรอบ 4 ปีและ How You Like That แอดก็ขอแสดงความยินดีกับ 4 สาวด้วยนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
How you like that?